สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมา รีวิววิธีการทำท่อหายใจเฟืองท้ายต่อยกสูงนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคิวของรถ Hilux Tiger ตัว ดี โฟร์ ดี นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือ สี่สิบเจ็ด ประมาณนี้เป็นตัวก่อน Vigo อันนี้ก็จะเป็น โฟร์ wheel มีทั้ง เฟืองด้านหน้า แล้วก็มีทั้งเฟืองด้านท้าย เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มงานจากตรงเฟืองข้างท้ายก่อน เพื่อความง่ายเราก็จะถอดยางอะไหล่ออกมาก่อน พอเราถอดมาปุ๊บเราก็จะมีพื้นที่ในการทำงาน อันนี้ก็จะเป็นสภาพข้างใต้ท้องหลังจากเอา ยางอะไหล่ออกนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสภาพใต้ท้อง สังเกตว่าเป้าหมายของเราตอนนี้อยู่ตรงนั้นนะครับ คืออยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือรูท่อหายใจเฟืองท้าย เราเพิ่งทำการล้างเสร็จเพื่อที่จะ ทำการใส่ต่อไปนะครับ ต่อไปชุดที่จะนำมาใส่นะครับ ก็จะเป็นชุด ท่อหายใจเฟืองท้ายหลัง เริ่มจากตัวนี้ครับ เป็นตัวนี้เป็นหางปลา สำหรับต่อเข้ากับท่อท่อลม พี ยู นี่เราจะใช้สีส้ม ตรงปลายท่อลมเราก็จะใช้กรองน้ำมันเบนซินเอามาต่อเพื่อเป็นกรอง สำหรับไอน้ำมันที่มันจะออกมา ทีนี้ มันก็จะมี มาดูใกล้ๆกัน นี่นะครับ นี่คือรูท่อหายใจเฟืองท้ายเดิม นี่นะครับ เกลียวที่ใช้จะเป็นเกลียวหนึ่งส่วนแปดนิ้ว ทีนี้ มันก็จะมีข้อที่เราจะต้องระวังอย่างหนึ่ง คือ เกลียวตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองแบบ มันเป็นหนึ่งส่วนแปดนิ้วเท่ากันก็จริง แต่ไม่ใช่ว่า มันจะใส่ได้ เกลียวในเนี้ยจะมีอยู่สองแบบคือเป็นแบบ เอ็น พี ที แล้วก็เป็นแบบ บี เอส พี ที สองสิ่งเนี้ย เกลียวสองแบบเนี่ยผมจะให้ดู ตัวขวามือนี่นะครับเป็นเกลียวแบบ เอ็น พี ที แล้วตัวซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแบบ บี เอส พี ที จุดที่แตกต่างกันคือ slope ของเกลียวนะครับ เอ็น พี ที เกลียวจะอยู่ที่ หกสิบ องศา แต่ในขณะที่ บี เอส พี ที เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ หรือ ห้าสิบห้า องศาเนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจ สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเรานำเกลียวผิดแบบมาใส่ คือถ้าเราเกลียว เอ็น พี ที เนี่ย มันจะใส่ได้เพียงแค่ สองสาม เกลียว แล้วจะขันต่ออีกไม่ได้ ถ้าเราฝืนขัน พัง ดังนั้นเราจะต้องเลือกให้ถูก คือเราจะต้องเอา บี เอส พี ที ตัวนี้ อันสำหรับเวลาเราไปซื้อเองตามห้างร้าน เวลาเราคุยกับเจ้าของร้าน บางทีเขาไม่รู้หรอกว่าอันไหนคือ เอ็น พี ที อันไหนคือ บี เอส พี ที เขาจะรู้แต่แค่ว่า เป็นเกลียวประปา หรือเกลียวลม ถ้าเราบอกว่ามันเป็นเกลียวประปา ก็มีแนวโน้มสูงว่าจะได้เป็น เอ็น พี ที มา แต่ถ้าบอกว่าเป็นเกลียวลมอเนกประสงค์ใช้กับประปาได้บ้าง ใช้กับลมก็ได้ อันนั้นคือ บี เอส พี ที ตรงนี้สำคัญนะครับ ก่อนอื่นเรามาเอาท่อหายใจเฟืองท้ายเดิมออก เราใช้ประแจเบอร์ สิบสี่ นะครับ ในการหมุนออก หมุนออกธรรมดาเลย เพราะตัวนี้มันก็เป็นเกลียว แค่นี้นะครับ หมุนไปเลย หมุนเกลียวซ้าย หมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะออก นี่นะครับ เกลียวก็ออกมาแล้ว นี่นะครับ นี่คือวาล์วหายใจเฟืองท้ายเดิม เราจะลองเอา เอ็น พี ที ใส่เข้าไปดู นี่นะครับ สุดแล้วนะครับ สุดแล้วนะครับ สังเกตนะครับ เกลียวจะเหลือเยอะมากเลย แต่มันสุดแล้ว อย่าฝืนขันเข้าไปนะครับ พัง ตัวที่เราจะต้องใช้คือ บี เอส พี ที ตัวนี้จะลงได้เกลียวจะลงได้เยอะกว่า ลงได้ลึกกว่า นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น บี เอส พี ที สังเกตนะครับ เกลียวจะลงได้เกือบสุดเลย มันจะเหลือประมาณ สองสาม เกลียวเท่านั้น ถ้ามันเป็นอย่างนี้แสดงว่าเราเลือกเกลียวมาถูก สำคัญตรงนี้นะครับ ไม่งั้นถ้าเราเห็นว่าเกลียวมันเหลือเยอะแล้วเราฝืนขันเข้าไป ก็ตัวเสื้อเพลาเกลียวเฟืองท้ายเนี่ยก็อาจจะเสียหายได้ ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่จะทำตาม นี่นะครับ หลังจากที่เราเริ่มติดตั้งตัวท่อหายใจเฟืองท้ายเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหางปลาที่เราเพิ่งติดไปเมื่อกี้ เราเดินเข้าไปด้านหลังถังน้ำมัน อ้อมขึ้นไปหลังช็อคอัพ และสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราจะต้องเอาวางให้มันสูงขึ้น ตรงนี้ค่อนข้างจะติดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเอาขึ้นไปในซอกข้างบน เอา cable tie เนี่ยครับล็อกไว้มันจะมีรูอยู่นิดนึงนะครับ ต้อง ตรงนี้ต้องใช้ความพยายามนิดนึง เอาละครับทุกท่าน วันนี้ก็ขอจบ การรีวิววิธีการติดท่อหายใจเฟืองท้ายของ Hilux Tiger แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวัสดุที่สามารถนำมาใช้นอกเหนือจากท่อลม พี ยู เราก็อาจจะสามารถใช้ สายยางเดี่ยวแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะมี เส้นใย อยู่ในแนวตัดขวางของท่อยางนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกแล้วแต่งบประมาณ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ